ค่าหัวเยอะเพราะเล่นแบบนี้สว่านี่เองไก่ไก่ไก่เสียเวลาชิบหายคุยกับแฟนซึ่งเป็นแม่มึงไงอุ๊ยเด็กเอ๋อกูไม่อยากตอบโต้ไปมากกว่านี้ว่ะดิงเอาจริงไอเด็กเอ๋อมึงอย่าร้องครับมึงไม่ไหวมึงอย่าร้องสรุปแล้วผมไม่รู้ว่าการสร้างกลุ่มโจรสลัดมาเนี่ยมันทำไงหรอสร้างเพื่อมาแอคเข้าหัวอยู่ข้างบนหรือว่าสร้างเพื่อเข้ากลุ่มเฉยๆกูมีกลุ่มโจรสลัดกูก็จะให้กลุ่มของกูช่วยล่าค่าหัวกับกูเว้ยรู้จักคำว่ากลุ่มโจรสลัดไหมครับน่าจะไม่รู้เนาะ สวัสดีชาว Blox Fruits ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาล่าค่าหัวด้วยการไปเกรียนคนนะครับแน่นอนว่าผมนี่จะไปล่อให้เขามา1-1กับผมนะครับแต่ที่แน่ๆผมไม่1-1ผมก็จะให้น้องนี้ใช้ผลประตูวาร์ปมาหาผมนะครับคุณดูเพื่อจะมาช่วยอ่ะเอาง่ายๆคือเกรียนๆ <laughs> แล้วก็แน่นอนว่า <laughs> ไม่ต้องร้องนะครับไอ้พวกเด็กเอ๋อกันทั้งหลายนะครับ เพราะส่วนมากแบบโดนลุมแล้วก็จะร้องนะครับถ้าไม่อยากโดนลุมก็ไปหาลูกเรือซะแต่รู้ไว้ซะนายน่ะก็เก่งนะแต่ในทะเลนี้น่ะ ไม่มีใครอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวหรอก <laughs> ไอ้พวกเด็กเอ๋อโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปล่าเลยแล้วกันนะครับใครที่จะเป็นกำลังใจให้พวกเราในการล่าก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับคุณดูไป let's go เอาเฮ้ยมีคนเปิด PVP นี่ตรงนี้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 
ได้
ตรงนี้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 
อ๋อ เตือนแล้วเว้ย
เอาทำไมไม่ได้วะ
คืออะไรอ่ะ
เออสวย
อุ้ยล็อกได้แล้ว
เฮ้ย
เอาเลยพี่
ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะขอละกัน
ลงน้ำเลย ลงน้ำเลย
ขอละกันเอ้ยเอ้าเฮีย โอ้โห สัตว์
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว
ไม่ไหว
หมุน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 ปุ้ม
แล้ว
ปึ๊บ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 เรียบร้อยได้ค่าหัวซิวซิวเว้ยคนดู
อ่ะเอาไม่ใช่กดลิงเออกดเต่า
<laughs> มีคนตามมามีคนตามมามีคนตามมา มีคนตามมามีคนตามมา โป่ง
เฮ้ยเพื่อนผมพี่เพื่อนผมเพื่อนผม
อ้าวเหรอโอ้โห คิดว่าใครมาโท
ผม
<laughs> ป๊อกอ้าวโดน
ไปเปิดตามเปิดตาม
เออเปิดเลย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 
ได้เอาได้เอาได้
เออเอาไอ้เหี้ยเอาโดนใครวะ
เออ ทำให้มีคนเรียก
โอ้โหใครเป็นใครไม่รู้นะตอนเนี้ยมัวจัด พี่โดนว่ะ
ถอยก่อนนั่นแหละพี่ถ้าจะตายถอยเลย
ไม่ตาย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  พี่ยังงงอยู่ว่าพี่โดนได้ไงวะ
มีคนเสีย
โป๊กผมเสือก็จะตายแล้ว มาดิไอเสือไอเสือมาดิไอเสือน่ะ
นายโมจิก็จะตายแล้วข้างๆผมเนี่ย
มาดิไอเสือน่ะ ไหนวะ
ค้างกระตุก
เออพลเสือก็จะตายแล้วเนี่ย เออตายแบบนี้เออตายสวย
เอาลิ
โอ้ my god
แต่ก่อนไม่ได้พี่จะตายน่ะ คอมโบ
โอ้โห combo เดียวตาย โอ้โหไม่นับครับคุณดูเนี่ย ฮะ
<laughs>
กูทำอะไรของกูวะเนี่ย
สวยสวยสวย
เอาเฮ้ยผลแช่แข็งไอสัตว์สวยจับได้
อ้าวไอ้บุญเซ็กแข่งมันตายแล้วพี่
เอาเหรอ
นัดคิวเราแล้ว
ยัง ไม่ฆ่ายังไม่ฆ่ายังไม่ฆ่า จับได้
ใช่ไอ้ผลประตูตายแล้วไอ้ผลประตูตายแล้วโดน อ๋อใครเสียแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเอาโหคอมโบเต็มเลย ได้เข้าหัวไปได้เข้าหัวไปพี่ได้
ว่าเอ้า ถ้าได้ระบอกนะเดี๋ยว
โอ๊ก ได้อยู่
เราเลยพี่ไหวชิ
ได้อยู่แบบนี้ ได้ไปปะปั๊บเอ้ยได้อยู่ 6,000 นู่น เอาไอ้เหี้ยเนี่ย เอาเหี้ยทำไมไม่ได้วะเอา
โดนแล้วพี่โดนแล้ว ไป
ตายซะเฮ้ยเมื่อกี้เปิดอาคีไม่ได้ก็เลยไม่เห็นครับคุณดู อ๋อเรียบร้อย อ้าวโดนเฉยโดนกูเฉย โดนกูเฉย
ผมเปิดคอม เดี๋ยวผมเปิดคอมก่อน
โอ๊กโดนดิรออะไรล่ะโดนดิน้องชาย โดนดิน้องชาย โดนดิน้องชายเต็มเต็ม solo queue ครับไม่ต้องพึ่งใครเอาอีกเป้าน้องชาย เอาหนีเลย หนีเลย เฮ้ยใครวะ อุ้ยโดนว่ะ น้องมาด่วนแบบนี้ ไอหัวประตูแน่เลยแม่เลยโอ้โหโอ้โห combo กูโอ้โห ไอหัวประตู มึงอีลุย ห่วย โหมาดิมาดิหมอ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  มาดิหมอ มาดิว่านะ มาเอามาหน่อยมาเอามาหน่อยมันจะตายแล้ว โอ้โห ไม่ใช่อะไรหรอกเมื่อกี้เพราะว่าพี่33แล้วกับมันอะ คนได้นี่
เอาเลยค่ะ
ได้แล้ววันนี้สบายวันนี้
เลยค่ะเลย ตายแล้ว อ่ะ
เรียบร้อย 10,000โอ้ยได้หัวค่าหัวได้ค่าหัวคืนแล้วโอ้ยแม่งพูดอะไรวะเนี่ย
มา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 
อ้าว โอ้โหเรียบร้อยเมือง คอมโบไปนี้ไปแล้วกันนะครับคนดู โอ้โหถึกจัดครับ ถึกหรอ ถึกหรอ ถึกหรอครับ
ว่า
เหมือนได้ยินเสียงแถวนี้อ๋อมันกำลังรอยืนเอ้ยมันกำลังยืนรอคนเลย เอ้ารอแบบนี้มันก็โดนดิน้องชาย รอแบบนี้มันก็โดนดิน้องชาย เรียบร้อยแบบนี้ ได้ 7,000 ไปยืนโง่ๆมึงรอใครมาบวกกับมึงเฮ้ยกูถาม <laughs> easy
มาไอตัวนี้เวลตันพี่ไอตัวนี้เวลตันคุณสันคุณสัน
เอ้ยโดน เรียบร้อยไปนี้มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับไปรุ่น13,000ได้เยอะจัดครับ18M มันชื่ออะไรวะสปอร์ตวิกเตอร์รอมันออกก่อนรอมันออกก่อน
ตามไม่หนึ่งดิพี่
triple team มันบอกว่า triple team มึงจะร้องอะไรครับน้องบอกให้มันร้องไห้ไปไอ้เหี้ย triple team อะไรครับมึงอย่าไอเด็กเอ๋ออะไรอ่ะ ร้องอะไรร้องทำไมอ่ะ เฮ้ยมีคนเปิด PVP ว่ะข้างหน้าเรามันออกไปแล้วเนี่ย2ตัวนั่น เอาแม่งดิ สวยป๊อกโดน ตายปะ
เฮ้ยไอนี่ไอบุญเสือบุญเสือบุญเสือ
ไปโยไปโย ผลเสือโอ้โหไอ้เหี้ย ไวโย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 ผลเสือ ผลเสือผลเสือ ผลเสือ
จะตายแล้วจะตายแล้วบุญเสือ
อยู่ไหนวะ มาดิมาดิผลเสือก็มาดิ ผลที่โกงเหรอผลที่โกงเหรอจับได้แล้วจับได้แล้ว เรียบร้อยโอ้โหมาได้เหรอ มาแล้ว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 จับได้จับได้แล้วจับได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วไปเนี่ยได้แล้วสวย 10,000 เว้ยคุณดู easy มันไม่ยอมหรอคุณพระเนี่ย มึงไม่ยอมหรอครับน้องน้องชายมาดิน้องชาย มาดิน้องชาย มาดิน้องชายผลพระมาดิน้องชาย มาดิมาดิ มาดิจับดิเคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยงได้สองได้สอง
เจ็บเจ็บเจ็บทั้งสองเลยเจ็บทั้งสองเลย
มาดิไอสัตว์
ไม่ให้ลุกไม่ให้ลุกไม่ให้ลุก
โหผลพระหนีเดี๋ยวผมโตตาเอ้ยผมตามผลพระแล้วกันนะครับคนดู
ดักมันให้เดี๋ยวผมดักมันให้บุญมา
โป่งเรียบร้อยผลพระก็ตายเรียบร้อยตายผลพระตายแล้ว โป๊ก เรียบร้อยไปนี้บ๊ายบาย <laughs> ได้ก็หัวฟรี แบบนี้
ยังไงอีกคิวนึง
1v1 come on ใครวะ ที่ออกมานี่ใครเนี่ย เฮ้ย come on come on baby come on baby
เสือหน้านี้
โอ้โห
เสือ
combo ยังไม่มา เสียดายว่ะเฮ้ยโดนมึง เฮ้ยชึบได้หรือเปล่าวะครับคุณดูได้หรือเปล่าครับคุณดูอีกนิดเดียวอีกนิดเอ้ยได้ว่ะคุณดูเฮ้ยได้แล้ว อ้าวโดน ไปนี้ก็โดนดิเพื่อนไปนี้ก็โดนดิเพื่อน ตายไปนี้สวยเรียบร้อยค่าหัวขึ้นเรียบร้อยครับคุณดูเรียบร้อยสุดท้ายค่าหัวขึ้น36แล้วครับยูฮู1 v 1มานี้1 v 1มาอยู่แถวนี้ใช่ไหมอย่าเพิ่งมานะเดี๋ยวพี่เรียกค่อยมา1 v 1โอ้1 v 1ยอมมัมมัมมึงดิไอสัตว์ ออกมาเด้ออกมาเด้ออกมาเด้ ออกมาเด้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 ได้บวกแล้วได้บวกแล้วไล่เลยไล่เลย
สาขาแล้วหนุ่ม
สตาร์ขาดแล้วไอ้โดมสตาร์ขาดแล้วไอ้โดม นี่ your father เหรอ your father เหรอเฮ้ย
แมมอะไรแมมอะไรวะอยู่ไหนวะ ให้ดาแมมวะ
your father เหรอ โอ้โหแม่งหนีไวจัดเลย ไม่ใช่อันนั้นหมดแล้วบ้างนะหมดแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ตอน
โอ้โหไอ้เหี้ยฉลาดจัดฉลาดจัดลัน เกือบแล้วนะ2-1พี่บอกไปไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องมาช่วย
เดี๋ยวผมพิมพ์เคนะโอเค
ทูแร่ ทูแร่มันว่าตอแร่ มันว่าตอแร่ ไม่กดตีนคนไทยเหรอวะ เฮ้ยกดตีนไอ้เหี้ยกดตีนไอ้สัตว์ มันว่าตอแร่ ไอ้เหี้ยกดตีนจัดมันไม่กล้าครับคุณดูฮ่าฮ่าฮ่า I'm not เนเนเวียดเนิบ ใครวะ ใครเนี่ย
นี่ 5M
ใครเนี่ยไม่รู้ใครนี่ไม่รู้กูใส่เลยละกันกูใส่เลยละกันไม่รู้ว่าใคร
5M 5M
เรียบร้อยตายไปนี้อะไรนะ
5M 5M
5M เหรอ
5M
<laughs> โดนดิมึงไอ้เหี้ยโง่ <laughs> เฮ้ยมันออกไปมันออกไปมันออกไปหรือเปล่ามันเข้ามาไหมเข้ามาอย่างเร็ว <laughs> มันหัวร้อนด้วย เข้ามาอย่างเร็วเต้นเฉย โอ้ยดูเอ้ยถ้าหัวเยอะเพราะเล่นแบบนี้สว่านี่เองไก่ไก่ไก่เสียเวลาชิบหายคุยกับแฟนซึ่งเป็นแม่มึงไงอุ๊ยกูไม่อยากตอบโต้ไปมากกว่านี้ว่ะดิงเอาจริงไอเด็กมึงอย่าร้องครับมึงไม่ไหวมึงอย่าร้องสรุปแล้วผมไม่รู้ว่าการสร้างกลุ่มโจรสลัดมาเนี่ย มัน ทำไงหรอสร้างเพื่อมาแอคเข้าหัวอยู่ข้างบนหรือว่าสร้างมือเพื่อเข้ากลุ่มเฉยๆกูมีกลุ่มโจรสลัดกูก็จะให้กลุ่มของกูช่วยล่าค่าหัวกับกูเว้ยรู้จักคำว่ากลุ่มโจรสลัดไหมครับน่าจะไม่รู้เนาะแม่งยังใช้หัวสมองอันน้อยๆของมึงคิดไม่ได้เลย <laughs> ร้องอะไรร้องไห้สิ <laughs> ร้องออกมาได้ก็หัวเฟียร้องออกมาไอ้เหี้ยโอ้ไปแล้วแม่งขี้เกียจพูดว่ะคนดูเนาะ